กำลังเกิดคำถามอย่างหนักนะคะว่าจะเดินหน้ากันอย่างไรกับแนวคิดปฏิรูปประเทศไทยนะคะในเมื่อฝ่ายรัฐบาลบอกว่าก็เห็นด้วยกับการปฏิรูปและมีแนวคิดจัดตั้งสภาปฏิรูปเช่นเดียวกับกปปส.ที่บอกว่าเห็นด้วยกับการปฏิรูปประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าแนวคิดในการจะเดินหน้าปฏิรูปจะทำได้อย่างไรวันนี้คิดยกกำลังสองทุกวันจันทร์ค่ะคุยกับหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลค่ะคุณชายคะแนวคิดนี่ตรงกันนะคะแต่ว่าในเชิงปฏิบัติเนี่ยจะไปยังไงดีคะระหว่างรัฐบาลกับกปปสเนี่ยค่ะ
กับ แนวคิดที่ นายกประกาศออกมา ยังเป็นแค่แนวคิด
ค่ะ
ยังไม่ใช่คำสั่ง เข้าใจว่าเตรียมคำสั่งจะประกาศนะฮะ ความจริงการที่เกิดรัฐบาลเกิดแนวคิดเนี่ยผมถือว่า เป็นคล้ายพยายามจะสนองตอบ ต่อการเรียกร้องของผู้ประท้วง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแนวที่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่าการนำเสนอเนี่ย มันทำให้ ได้ผลน้อยไปนะฮะ คือธรรมดาเวลา คนสองข้างสองกลุ่มขัดแย้งกันเนี่ยอย่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้นำเสนอทางออก เพราะถ้าฝ่ายหนึ่งเสนออีกฝ่ายหนึ่งจะไม่เห็นด้วยทันทีนะฮะ ธรรมดาแล้วต้องให้คนกลางที่มีน้ำหนัก ที่ทั้งสองฝ่ายเชื่อและเชื่อว่าทำได้เนี่ยเป็นผู้เสนอ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ย ทางรัฐบาล ไปนำเสนอซะเองนะฮะ ซึ่ง รัฐบาลคงลืมไปว่า ประชาชนเนี่ยก็ไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
นี่เมื่อผู้ที่นำเสนอ คนไม่ค่อยศรัทธาเนี่ยสิ่งที่เสนอมาซึ่ง น่าจะดีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น ดูแบบมีอะไรมีวาระซ่อนเร้น
แต่รัฐบาลก็บอกว่าแนวคิดจัดตั้งสภาปฏิรูปเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ต้องการเป็นเจ้าภาพแต่ว่านำเสนอแนวคิดนี้
นะ ครับ
ให้หลายๆฝ่ายมาคุยกัน
คือถ้าคนอื่นพูดเนี่ย คนคงไม่สงสัยแต่พอเป็นท่านนายกซึ่งเผอิญต้องบอกตรงว่านามสกุลชินวัตรด้วยนะ คนก็กลัวว่าจะมีวาระซ่อนเร้นไอ้ตรงเนี้ยคือจุดที่พลาด แต่ผมว่าอาจพลาดไปแล้วก็ คงดูต่อไปนะฮะ จุดก็คือว่า เมื่อเสนอเป็นแนวคิดแล้วนี่ยังไม่ออกคำสั่งเนี่ย คนก็เริ่มแสดงความเห็นกลับไป กับที่รัฐบาล ก็มี ท้วงติงหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลัววาระซ่อนเร้น ก็อยู่ที่รัฐบาล จะกล้าเดินต่อไหมนะฮะ ผมคิดว่าถ้ารัฐบาล ไม่มีวาระซ่อนเร้นจริงๆรัฐบาลตั้งใจจริงๆ ที่จะให้มีสภาปฏิรูปอย่างเที่ยงธรรมจริงๆก็น่าจะออกคำสั่งออกมา เพราะในคำสั่งเนี่ยมันจะมีไส้ในเนื้อในให้เห็นเลยว่า
ค่ะ
วิธีการเลือกเนี่ยโปร่งใสแค่ไหนวิธีการเลือกนี่เป็นตัวแทนอาชีพจริงๆไม่มีอะไรซุกซ่อนอยู่นะฮะ
คือลงรายละเอียดให้ชัดๆไปเลย
ต้องลงรายละเอียดต้องออกคำสั่งรายละเอียดมาเลย และสมมุติว่าถ้ารายละเอียดนี่เป็นลักษณะที่ว่า เลือกตั้งตัวแทนอาชีพโดยกลุ่มอาชีพเลือกกันเองจริงๆไม่มีคนรัฐบาลเข้าไปนำให้เลือกพรรคพวกตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะพอไปได้นะอันนี้คือประเด็นนะฮะงั้นสิ่งที่เราต้องตามดูต่อไปว่าหลังจากที่มีคน สนองกลับมาแล้วว่าไม่เห็นด้วยเรื่องนั้นไม่เห็นด้วยเรื่องนี้คือกลัววาระซ่อนเร้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่มีวาระซ่อนเร้นเนี่ย ก็น่าจะประกาศออกมา
ควรจะหาทางนำเสนอคนที่จะมาเป็นเจ้าภาพหรือว่าหน่วยงานที่จะเป็นเจ้าภาพชัดๆเลยไหมคะ
ตอนนี้คงสายไปแล้วนะฮะผมว่าใช้ความจริงใจดีกว่าใช้ความจริงใจว่าไม่มีวาระซ่อนเร้นให้คนอ่านเอาเองว่าในคำสั่งนี้มีวาระซ่อนเร้นหรือไม่ สมมุติว่าคำสั่งออกมาไม่มีวาระซ่อนเร้น ก็อยู่ขั้นต่อไป ว่าคณะกรรมการ8คนคือ11เนี่ยเริ่มจาก8ก่อน8คนอันนั้นเนี่ยเป็นคณะกรรมการที่รัฐบาลไม่ได้สั่งจริงหรือเปล่า เขาเป็นตัวของตัวเองจริงหรือเปล่า ประเด็นที่อ่านได้คือกรรมการ8คนเนี่ยจะต้องเลือกประธาน ถ้าเลือกประธานจากบุคคลซึ่ง ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายเกรงใจทั้งสองฝ่ายเห็นว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนเป็นธรรมจริงๆถ้าเลือกคนนั้นได้มาเป็นประธาน จาก8เป็น11คน เพื่อจะกำหนดกรอบการเลือกสมาชิกสภาปฏิรูปต่อไปเนี่ยถ้าเลือกคนนี้ได้ผมว่าคนจะเริ่มมีกำลังใจว่า เขาไม่มีวาระซ่อนเร้น แล้วก็จะเดินต่อไปคือผมอยากให้
ค่ะ
ไม่มีวาระซ่อนเร้นอยากให้ได้วิธีการเลือกที่เป็นธรรมนะฮะอยากได้ประธานที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับ มากำหนดกรอบ เพราะถ้ากำหนดกรอบการเลือกแล้วเลือกได้คนดีจริงๆมาเป็นสภาปฏิรูปเนี่ย ผมว่าที่กลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องมาเนี่ยมันจะได้จริงๆจังๆสักอย่างหนึ่งก่อน
ค่ะการตั้งสภาปฏิรูปเนี่ยก็เดินหน้าไปส่วนการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องเดินหน้าไปเหมือนกัน
ถ้าไม่มีวาระซ่อนเร้นนะก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะ
ค่ะ ทีนี้คุณชายประเมินว่า
ส่วนเลือกตั้งนี่ก็จะคงค้านกันต่อไปนะเราไม่นั่นนะ
ค่ะ
คงค้านคงสู้กันต่อไปเพราะว่าอันนี้ต้องแยกเรื่องก่อนนะ
ค่ะสิ่งที่คุณชายย้ำหลายครั้งก็คือเรื่องวาระซ่อนเร้นเรื่องนี้ประชาชนคงเกิดคำถามกันมากตรงนี้จะแสดงความจริงใจยังไงให้เห็นว่าไม่มี
มันเห็นได้แต่เมื่อคำสั่งออกมาอย่างละเอียด คำสั่งการที่ยังไม่ประกาศคำสั่งประกาศแนวทางคนก็สงสัยแล้วคำสั่งอยู่ไหน
ค่ะ
คำสั่งมันจะละเอียดมันจะบอกชัดเจนวิธีเลือกที่ชัดเจนเลย
ค่ะ
นะฮะและตัวบุคคลที่จะเป็น8คนแรกเนี่ย เป็น8คนที่มาจาก ที่ภาครัฐสักกี่คนจากภาคเอกชนที่รัฐบาลสั่งไม่ได้สักกี่คนอะไรเงี้ยไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นตัวที่ต้องดูรายละเอียด
ค่ะ ค่ะคือคำสั่งที่ออกมาเนี่ยต้องมีผลผูกพันทางกฎหมายหรือว่า
เอาใช่
นำไปใช้ในเชิงปฏิบัติยังไงคะเพื่อจะพิสูจน์ความจริงใจ
ใช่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  แล้วคำสั่งที่ออกมาก็เป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีออกตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินซึ่งนักกฎหมายบอก นักกฎหมายเขาบอกผมนะฮะบอกทำตามที่ท่านอาจารย์สัญญาเคยทำมาซึ่ง มีผลจริงๆนะฮะ
ค่ะคณะกรรมการของรัฐบาลสภาปฏิรูปเนี่ยก็ต้องเป็นส่วนที่ทางกปปส.ยอมรับได้เพื่อที่จะเข้ามาร่วมทำงานพูดคุยกัน
ก็ คือมันไม่ใช่กบสคนเดียวมันคนไทยทั้งประเทศดูอันนี้อยู่นะฮะ ผมว่ายอมรับได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าถ้าเขาเลือกคน ที่ทั้งสองที่ทุกคนยอมรับเป็นประธานนั่นแหละ อันนั้นแหละเป็นข้อพิสูจน์ว่าเดินหน้าต่อได้ไหมถ้าเขาเลือกคนที่เป็นเห็นชื่อปั๊บโอเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกปปสไม่ยอมรับแน่ นะหรือว่าเลือกปั๊บเป็นฝ่ายกปปสรัฐบาลก็ไม่ยอมรับ
ค่ะ
เราต้องดูว่ามันมีหลายฝ่ายต้องเอาคนที่ยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายเลยนะฮะซึ่งมันก็มีให้เลือกประเทศไทยมีให้เลือกเยอะถ้าจริงใจจริงๆก็เลือกคนเหล่านั้นอย่าไปเลือกคนที่ว่าอยู่ในอนัตตัวเองเด็ดขาด
ค่ะตรงนี้คุณชายมองว่าจะเป็นก้าวแรกที่จะปลดล็อกการเผชิญหน้าทางการเมืองได้จริงๆใช่ไหมคะ
คอยดู ผมคิดว่ารัฐบาลถ้าจริงใจคงจะออกประกาศตอนต้นปีคอยดูต้นปีนี้แหละถ้า สัปดาห์หน้าไม่มีอะไรออกก็แปลว่า ล้มเหลวนะฮะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะวันนี้30
ก็ต้องเลยวันที่1ไปนะเพราะตอนนี้หยุดทำงานหมดนะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นบทพิสูจน์ที่จะต้องเกิดขึ้นหลังปีใหม่นะคะ
ฮะ ครับ
อีกหนึ่งมุมมองจากหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะคะสำหรับแนวคิดที่จะปลดล็อกการเผชิญหน้าทางการเมืองกับการเดินหน้าจัดตั้งสภาปฏิรูปดูเหมือนคนกลางจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะในการเดินหน้าแนวคิดนี้วันนี้ขอบพระคุณคุณชายมากค่ะ